สวัสดีค่ะท่านสมาชิกทุกท่าน คำเตือนคลิปวิดีโอนี้ทำเพื่อเป็นแนวทางหวยฮานอยเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ฮานอยประกอบด้วยพิเศษ ปกติและ VIP เป็นของประจำวันนี้นะคะ ดูวันที่ตามเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นเลขเด่นประจำวันนะคะ ซึ่ง 3 ตัวเด่นจะอยู่แนวตั้งนะคะ ดูลักษณะแนวตั้งและก็จับคู่ใส่เลขที่เหลือค่ะ นี้มาดูวิธีการบูชาธูปไอ้ไข่วัดเจดีย์นะคะ จะต้องจุดธูปก่อน 3 ดอกนะคะ ท่องนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะจบ 3 รอบก่อนนะคะ ต่อไปเรามาดูลักษณะธูปที่มีให้บูชานะคะ มีธูปไอ้ไข่ มีการปลุกเสกแล้วนะคะ ตรงนี้มีธูปรุ่นพญานาค 9 เศียรนะคะ แล้วก็มีธูปแม่น้ำหนึ่งนะคะ ของปู่แม่น้ำหนึ่งนะคะ ตรงนี้ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะ ตามเบอร์ LINE ID ที่ให้ไว้ข้างบนนะคะ แล้วก็จะเป็นรีวิวต่างๆ ใครที่อยากบูชาธูปไอ้ไข่ บูชาธูปพญานาค บูชาธูปปู่แม่น้ำหนึ่ง สามารถติดต่อเข้ามาที่ LINE ID มีคำว่าแอดด้วยนะคะ @183ELFBE หรือจะสมัครเข้าในกลุ่ม LINE ก็ได้นะคะ มีกลุ่ม VIP และกลุ่ม Super VIP ตอนนี้เปิดอยู่ 2 กลุ่มนะคะ ลักษณะก็จะแตกต่างกันนิดหน่อยนะคะ อยากทราบรายละเอียดก็ติดต่อเข้ามาที่ LINE ID @183ELFBA นะคะ ต่อไปเราจะมาดูตัวเลขกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ ซึ่งจะเป็นชุดคัดเด่นนะคะ ออกมาทั้งหมด 10 ชุด ก็ดูตามนะคะ ใครที่ดูไม่ทันก็ใช้ปากกาจดบันทึกไปด้วยพร้อมเลยก็ได้นะคะ ก็จะมีรีวิวการใช้ธูปของแต่ละวัดนะคะ ตอนนี้ก็ดูตัวเลขไปด้วย แล้วก็ดูรีวิวของการจุดธูป มีความแม่นยำค่ะ เชื่อถือได้ ผ่านพิธีการปลุกเสกมาแล้วนะคะ ธูปเป็นของแท้เลขคะทั้งหมด 100% นะคะ ไม่ซ้ำกันนะคะ ตัวเลขที่ให้แต่ละวันก็จะแยกชุดคัดเด่น และก็ให้เลขเด่นประจำวัน ซึ่งก็มีอยู่ด้านหน้าแล้วนะคะ ต่อไปเรามาดูวิธีการบูชาธูปนะคะ ของแต่ละอาจารย์ก็จะแตกต่างกันนะคะ ไม่เหมือนกัน เราก็ดูบทสวดที่ให้ไปนะคะ ใครที่สนใจก็ติดต่อเข้ามา ก็จะมีใบคาถาในการท่องของแต่ละธูปนะคะ ส่งไปให้ด้วยทุกครั้งนะคะ ก็ดูตัวเลขไปแล้วก็ดูรีวิวไปด้วยนะคะ เพราะว่าแอดต้องทำให้ได้เวลาที่ YouTube กำหนดนะคะ ไม่งั้นวิดีโออาจจะไม่สมบูรณ์นะคะ ไม่สามารถลงได้นะคะ ซึ่งกฎกติกาก็มีค่อนข้างเยอะนะคะ ใครที่สนใจก็สมัครเข้ามาตามรายละเอียดที่ให้ไว้ ขอบคุณมากนะคะ ในการติดตามรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีถูกหวยกันทุกวันนะคะ แล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ